สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของคนแก่นับร้อยคนที่จู่ๆก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งออกอาละวาดไล่ฆ่าผู้คนในเมืองอย่างหาสาเหตุไม่ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามรับฟังได้ในคนแก่กันตายหนังปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันหยุดพักร้อนของครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยเอลล่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลอล่าลูกสาวคนโตและสุดท้ายโนอาลูกชายคนเล็กโดยเอลล่ากำลังจะพาลูกๆทั้งสองคนของเธอไปร่วมงานแต่งของซาน่าน้องสาวของเธอเองซึ่งเจ้าหนูน้อยโนอาก็ดีใจมากที่เขาจะได้กลับมาเมืองนี้อีกครั้งเพราะว่าตั้งแต่พ่อกับแม่เลิกกันแม่ก็พาเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาไม่ได้เห็นหน้าพ่อเห็นหน้าญาติพี่น้องที่เมืองนี้อีกเลยเขาอดใจรอที่จะเจอหน้าทุกคนไม่ไหวแล้วและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดจากนั้นเราจะได้เห็นลูคัสสามีเก่าของเอลล่าหรือว่าพ่อของโนอานั่นเองในตอนนี้เขาได้แต่งงานใหม่มีภรรยาใหม่เรียบร้อยแล้วเธอมีชื่อว่าคิมมีอาชีพเป็นนางพยาบาลคอยดูแลคนแก่ในบ้านพักคนชราซึ่งทั้งสองคนก็จะไปร่วมงานแต่งของซาน่าในวันนี้ด้วยในส่วนของเอลล่ากับลูกๆไม่นานพวกเขาก็มาถึงที่บ้านแล้วครับน้องสาวของเธอซาน่าก็มาให้การต้อนรับทั้งสามคนเป็นอย่างดีส่วนผู้ชายคนนี้ก็คือมาริดแฟนหนุ่มของซาน่าที่กำลังจะแต่งงานกันด้วยความที่เอลล่าไม่ได้กลับบ้านมานานหลายปีพอเธอได้กลับมาเหยียบที่นี่อีกครั้งมันก็ชวนให้เธอนึกถึงวันเก่าๆที่เธอเคยอยู่ที่นี่เอลล่าก็ถามน้องสาวว่าแล้วพ่อล่ะตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหนซาน่าก็ตอบว่าเธอเอาพ่อไปไว้ที่บ้านพักคนชราแล้วเธอเอาพ่อไปไว้ที่นั่นตั้งแต่ตอนที่เอลล่าพาลูกๆย้ายหนีออกไปเอลล่าเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจมากเพราะว่าเธอไม่ได้ติดต่อกับพ่อเลยตั้งแต่ที่เธอพาลูกๆย้ายหนีออกไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าเจ้าหนูน้อยโนอาก็มาขอร้องให้แม่ไปรับคุณตามางานแต่งในวันนี้ด้วยได้ไหมเพราะว่าเขาอยากเจอคุณตามากเขาไม่ได้เจอคุณตามานานแล้วเอลล่าก็ตอบตกลงพวกเราจะไปรับคุณตาด้วยกันในส่วนของลอล่าเธอกลับไม่ได้มีความสุขเหมือนแม่กับน้องชายเลยเพราะว่าชีวิตวัยรุ่นของเธอความสนุกของเธอมันอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ใช่ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งหนึ่งครับที่จะทำให้เธอมีความสุขในเมืองเล็กๆแห่งนี้ได้นั่นก็คืออเล็กเพื่อนสมัยเด็กสุดหล่อของเธอนั่นเองในขณะที่ลอล่ากำลังยืนยิ้มหวานอ่อยผู้ชายอยู่นั้นโนอาก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนโนอาก็บอกว่าเขากับแม่กำลังจะไปรับคุณตาที่บ้านพักคนชราจะไปด้วยกันไหมซึ่งมันก็แน่นอนครับมีผู้ชายมายืนรออยู่หน้าบ้านแบบนี้เธอก็โกหกน้องไปทันทีว่าไปด้วยไม่ได้เธอมีการบ้านต้องทำและก็นี่แหละครับการบ้านที่ต้องทำออกมานั่งเรือเล่นกินลมกับผู้ชายชิวๆหลังจากที่ขับเรือเล่นมาสักพักอเล็กก็พาลอล่ามาแวะที่เกาะเกาะนึงภายในเกาะแห่งนี้มันจะมีอนุสาวรีย์เก่าแก่โบราณอยู่นะครับอายุของมันเกือบจะ สองพัน ปีแล้วมันมีเอาไว้เพื่อบูชาวิญญาณของบรรพบุรุษเพื่อบูชาคนเฒ่าคนแก่แถมมันยังคอยปกป้องให้ครอบครัวของเราอยู่รวมกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทอดทิ้งครอบครัวหรือว่าลบหลู่คนแก่คนพวกนั้นก็จะโดนคำสาปยังไม่หมดแค่นั้นครับอเล็กก็บอกว่าสมัยที่พ่อกับแม่ของเธอยังไม่เลิกกันพวกเขาก็เคยมาที่นี่และสลักชื่อของตัวเองเอาไว้ด้วยนะลอล่าที่เห็นแบบนั้นเธอก็บ่นพึมพำว่าสลักชื่อไว้แล้วมันยังไง เพราะสุดท้ายพ่อกับแม่ก็เลิกกันไปแล้วอยู่ดี ในส่วนของเอลล่ากับซาน่าและโนอาหลังจากที่ทั้งสามคนกำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านพักคนชรา ในระหว่างทางนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับลูคัสขับรถสวนมาพอดี โนอาดีใจมากเขารีบวิ่งลงไปกอดคุณพ่อทันที ในตอนนี้เอลล่ากับลูคัสพวกเขาได้เจอหน้ากันอีกครั้งแล้วในรอบหลายปี หลังจากที่พวกเขาหย่ากันไป ดูเหมือนว่าดูจากสายตาแล้ว พวกเขาจะยังมีใจให้กันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาด หลังจากที่ทักทายกันเสร็จแล้วทั้งสามคนก็ออกเดินทางกันต่อ และในระหว่างทางพวกเขาก็ต้องขับรถผ่านเข้าไปในตัวเมือง ภายในเมืองแห่งนี้เราจะได้เห็นแค่คนแก่เท่านั้น ส่วนน้อยมากที่จะเห็นวัยอื่นๆ ประชากรของเมืองนี้จะมีแค่คนแก่ซะส่วนใหญ่ วัยรุ่นวัยเด็กหรือว่าวัยอื่นๆจะมีน้อยมาก ส่วนสาเหตุที่เป็นแบบนี้มันก็มีอยู่ข้อเดียวครับ คนแก่พวกนี้ถูกลูกหลานทิ้งและไม่กลับมาดูแลนั่นเอง ราวกับว่าเมืองนี้มันมีอาถรรพ์ คนแก่ถ้าไม่ถูกทิ้งก็ต้องไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา และไม่นานพวกเขาก็มาถึงแล้วบ้านพักคนชรา แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ระบบการดูแลของที่นี่ห่วยแตกมาก ความสะอาดแทบไม่มี เศษอาหารจานข้าวกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด ทั้งสามคนตัดสินใจเดินต่อเข้าไปในบ้านพักเรื่อยๆ ระหว่างทางเอลล่าก็ได้ไปเจอกับห้องของหญิงแก่คนหนึ่งสภาพของเธอนั้นไม่น่ารอด และในตอนนั้นเองก็มีชายแก่คนหนึ่งตรงเข้ามาหาเอลล่า เพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่าเธอคือฮานน่าลูกสาวของตัวเอง เอลล่าจึงบอกว่าเธอไม่ใช่ฮานน่า คุณคงจำคนผิดแล้ว พอพูดจบชายแก่คนนั้นก็เดินจากไปทันที ไม่นานทั้งสามคนก็ได้เจอกับคิม คิมก็รีบเข้ามาแนะนำตัวเอง และทักทายทุกคนทันที ดูเหมือนว่าเมียเก่ากับเมียใหม่จะเข้ากันได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เอลล่าก็ถามคิมเกี่ยวกับที่นี่ ว่าทำไมสภาพแวดล้อมที่นี่มันน่ากลัวจังเลย คิมก็ตอบกลับมาว่ามันคือเรื่องปกติของที่นี่แหละ คนแก่มีมากขึ้นทุกวัน ลูกหลานก็ไม่สนใจ แถมเจ้าหน้าที่ก็มีกันแค่สามคนเอง งานล้นมือมาก สภาพแวดล้อมมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ในระหว่างที่ผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่นั้น เจ้าหนูน้อยโนอาก็เดินไปเจอกับตาแก่คนหนึ่งเข้า ตาแก่คนนี้ท่าทางน่ากลัวและไม่น่าไว้ใจเป็นอย่างมาก แถมเขายังทำการส่งสัญญาณให้โนอาเดินตามเขามาอีก ด้วยความเป็นเด็กโนอาจึงเดินตามชายแก่คนนี้ไป ระหว่างทางที่โนอาเดินไปนั้นมันก็เต็มไปด้วยคนแก่ครับ แต่ละคนท่าทางน่ากลัวมาก ราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านพักคนชรา แต่เป็นโรงพยาบาลบ้าซะอย่างนั้น ด้วยความใจกล้าของโนอาเขาก็อดทนและเดินต่อไปเรื่อยๆ จนเขาไปเจอกับห้องห้องนึงที่มีคนแก่นั่งอยู่รวมกันเต็มไปหมด และภายในห้องนี้เองครับ เราจะได้เห็นคุณตาไอเคอร์ คุณตาของโนอา โนอาก็บอกว่าวันนี้ที่บ้านของเราจะจัดงานแต่งคุณตาไปกับพวกเรานะครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ คุณตาไม่พูดอะไรเลย ราวกับว่าเขาจำหลานของตัวเองไม่ได้ มิหนำซ้ำคนแก่ภายในห้องนี้ก็ทำตัวแปลกกันทุกคนเลย ด้วยความเป็นเด็กโนอาก็เริ่มหวาดกลัวขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าคุณแม่กับคนอื่นๆก็เข้ามาในห้องนี้พอดี เอลล่าไม่รอช้า เธอรีบเข้าไปหาคุณพ่อทันที พร้อมกับถามว่าจำเธอได้ไหมจำลูกสาวคนนี้ได้ไหม และในเวลาเดียวกันนั้น คนแก่คนเดิมที่ชอบทำตัวน่ากลัว เขาก็นั่งจ้องมาที่ทุกคนทันที คิมที่เห็นแบบนั้นเธอก็บอกทุกคนว่าอย่ากลัวไปเลย นานๆทีที่นี่จะมีคนมาเยี่ยมนะสองปีจะมีมาครั้งหนึ่งคนแก่พวกนี้ก็เลยชอบมองแบบนี้แหละอย่าคิดมากเลย เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วเอลล่าก็พาคุณพ่อและทุกคนขึ้นรถกลับบ้านทันที เพื่อเตรียมตัวในงานแต่งของน้องสาวในวันนี้ ดูเหมือนว่าจะมีสายตาของชายแก่คนเดิม ที่คอยจ้องมองมาที่พวกเขาอยู่ตลอดทางเลย และไม่นานงานแต่งของซาน่ากับมาลิดก็เริ่มขึ้นครับเหล่าหนุ่มสาวและเด็กๆก็ต่างพากันสนุกสนานในงานแต่งครั้งนี้ แต่ทว่ามันก็ยังมีสายตาของคนแก่ที่อยู่แถวนั้นที่อยู่ในเมืองนั้นคอยจ้องมองมาในงานอยู่ตลอดเวลา สายตาของคนแก่เหล่านี้เต็มไปด้วยความน่าสงสาร ทั้งถูกลูกหลานทิ้ง แถมยังไม่ได้เป็นแขกรับเชิญมางานแต่งอีกด้วย ต้องมาคอยยืนดูเหล่าหนุ่มสาวมีความสุขกัน แต่กลับกันครับในส่วนของคุณตาไอเคอร์เขาคือคนแก่คนเดียวที่ได้เข้าร่วมงานแต่งในครั้งนี้ด้วย ดูเหมือนว่าคุณตากำลังมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังอยู่นั่งเงียบไม่พูดไม่จาทั้งวันเลย ในตอนนั้นเองภายในงานเลี้ยงก็เปิดเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงประจำครอบครัวของพวกเขาขึ้นมา ลูกๆทั้งสองคนจึงไปลากพ่อกับแม่มาเต้นเพลงประจำครอบครัวนี้อีกครั้ง เพื่อรำลึกถึงความทรงจำดีๆ ลูกทั้งสองคนก็เลยได้โอกาสดันพ่อกับแม่ให้ไปกอดกันซะเลย แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังมีความสุขกันอยู่นั้น คิมภรรยาใหม่ของลูคัสเธอก็มายืนจ้องตาเขม็งเลยนะครับ สงสัยเธอจะหึงมาก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเต้นเพลงประจำครอบครัวก็จบลงทันที ลูคัสที่เห็นแบบนั้นเขาจึงรีบเข้าไปปลอบใจเมียใหม่ เพื่อไม่ให้เธอเข้าใจผิด และในเวลาเดียวกันนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขในงานแต่ง นั่งกินอาหารนั่งฟังเพลงกันอย่างเพลิดเพลินเหล่าคนแก่ทั้งหมดในบ้านพักคนชรา ก็พากันออกมานั่งเปิดหน้าต่าง เพื่อฟังเพลงที่ดังแว่วมาจากงานแต่ง ด้วยความน่าสงสาร ลูกหลานก็ไม่มาหา งานแต่งงานเลี้ยงก็ไม่มีใครเชิญไปด้วย อย่างน้อยพวกเขาก็ขอมานั่งฟังเพลงอยู่แบบนี้ก็ยังดี ในตอนนั้นเองครับบุรุษพยาบาลก็เดินเข้ามา พร้อมกับถามคนแก่ในห้องว่าทำอะไรกันอยู่มันดึกมากแล้วนะ ปิดหน้าต่างเราแยกย้ายกันไปนอนได้แล้ว ยังไม่พอแค่นั้นบุรุษพยาบาลยังพูดจาถากถางใส่คนแก่พวกนี้อีกด้วย อยากไปร่วมงานเลี้ยงกับคนอื่นใช่ไหมล่ะ อยากแต่งตัวสวยๆใช่ไหม แต่แย่หน่อยนะที่ไม่มีใครเชิญพวกคุณไปด้วย พอพูดจบเขาก็ทำการปิดหน้าต่างทันที ทันใดนั้นก็มีหญิงแก่คนนึง เธอพยายามขอร้อง พวกเราขอฟังเพลงอีกสักหน่อยได้ไหม ขอแค่อีกนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งมันก็แน่นอนครับบุรุษพยาบาลเขาไม่อนุญาตอยู่แล้ว หญิงแก่คนนี้จึงเกิดอาการบ้าขึ้นมา ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เพราะว่าเขาโดนหญิงแก่คนนี้กัด เขาจึงผลักเธอจนล้มไปใส่โต๊ะกระจกจนมันแตก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ทำให้หญิงแก่ได้รับบาดเจ็บเลยทีเดียว ในตอนนั้นเองครับชายแก่คนเดิมที่ชอบทำตัวน่ากลัว เขาก็ได้ลุกขึ้นมาด้วยความไม่พอใจ และตรงเข้าไปล็อกตัวบุรุษพยาบาลทันที และในเวลาเดียวกันนั้น คนแก่คนอื่นๆก็พากันหยิบเศษกระจกขึ้นมา และลุมแทงบุรุษพยาบาลจนตายคาที่ นางพยาบาลอีกคนที่เห็นเหตุการณ์ เธอก็พยายามจะโทรไปแจ้งตำรวจ แต่น่าเสียดายครับ เธอโดนตาแก่โรคจิตใช้ด้ามเหล็กฟาดใส่หัวตายซะก่อน ซึ่งตาแก่โรคจิตที่ชอบทำตัวน่ากลัวคนนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นหัวหน้า หรือแกนนำสำหรับคนแก่คนอื่นๆ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คนแก่คนอื่นๆก็จะฟังเขาและยอมทำตามและเป้าหมายต่อไปของคนแก่พวกนี้ก็คือบุกเข้าไปฆ่าคนหนุ่มสาวทุกคนในเมืองซะอย่าให้เหลือตัดมาที่งานแต่งครับในตอนนี้งานเลี้ยงจบลงแล้วทุกคนต่างพากันแยกย้ายกลับบ้านในส่วนของเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวพวกเขาก็พากันเข้าเรือนหอที่พวกเขาได้เตรียมเอาไว้และกำลังจะมีความสุขกันแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าตาแก่โรคจิตได้แอบเข้ามาในเรือนหอของพวกเขาแล้วสิ่งแรกที่ตาแก่ทำก็คือไปหมุนเอาลูกเหล็กขนาดพอดีมือความหนักความแน่นบอกได้เลยว่าฟาดใส่หัวทีเดียวน็อกยังไม่พอแค่นั้นตาแก่ยังได้ทำการถอดถุงเท้าแล้วก็เอาลูกเหล็กยัดใส่ลงไปเพื่อใช้เป็นอาวุธอีกด้วยหลังจากที่ได้อาวุธแล้วตาแก่โรคจิตก็รีบตรงเข้าไปจัดการคู่บ่าวสาวทันทีศพแรกก็คือมาริดเขาโดนตาแก่รัวฟาดลูกเหล็กใส่หัวอย่างไม่ยั้งจนตายคาที่นอนและรายต่อไปก็คือซาน่าก่อนที่เธอจะตายตาแก่ก็ได้ทำการอ้วกใส่บนตัวเธออีกด้วยแต่เธอก็ยังพอตั้งสติได้และพยายามจะวิ่งหนีแต่สุดท้ายเธอก็โดนตาแก่ปาลูกเหล็กอัดใส่หัวจนเธอตกบันไดคอหักตายตัดมาที่ลูคัสกับคิมครับในตอนนี้ทั้งสองคนกลับมาถึงที่บ้านแล้วและพวกเขาก็สังเกตเห็นอะไรผิดปกติจึงรีบนำไฟฉายมาส่องดูปรากฏว่ามันคือคนแก่จากบ้านพักคนชรานั่นเองบวกกับในตอนนั้นภายในเมืองก็กำลังเกิดเหตุการณ์ก่อจลาจลอยู่ด้วยทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจจะขับรถเข้าไปดูในเมืองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และสิ่งที่พวกเขาเจออยู่ตรงหน้าก็คือบรรดาคนแก่ที่กำลังไล่ฆ่าคนหนุ่มสาวอย่างโหดร้ายในตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่แท้ก็เป็นฝีมือของพวกคนแก่นี่เองตัดมาที่เอลล่ากันบ้างจู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเธอก็เลยตัดสินใจเดินลงมาดูด้านล่างหลังจากที่เธอลงมาด้านล่างเธอก็ไปเจอกับลอล่าที่กำลังยืนมองอะไรอยู่ตรงหน้าต่างลอล่าก็บอกว่ามีคนแก่มายืนจ้องบ้านเราเต็มไปหมดเลยหนูเห็นพวกเขายืนอยู่ด้านนอกลอล่าเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบมองออกไปด้านนอกทันทีแต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยมีแต่ความมืดเท่านั้นเธอก็เลยคิดว่าลูกสาวคงจะตาฝาดไปเองทันใดนั้นมันก็มีเสียงเปียโนดังขึ้นมาจากในบ้านครับด้วยความสงสัยทั้งสองคนก็เลยเดินไปดูปรากฏว่าคนที่กำลังเล่นเปียโนอยู่นั้นก็คือคุณตาไอเคอร์เอลล่าก็เลยถามพ่อไปว่าพ่อมาทำอะไรตรงนี้พ่อมีอะไรอยากจะบอกพวกเราหรือเปล่าแต่ทว่าเขากลับไม่พูดอะไรเลยทำเพียงแค่นั่งเล่นเปียโนไปแบบนั้นและทันใดนั้นก็มีเสียงคนเคาะประตูดังขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวลอล่าจึงพยายามห้ามไม่ให้คุณแม่เปิดประตูแต่ก็นั่นแหละครับเอลล่าเธอไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเธออยากรู้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นและใครเป็นคนมาเคาะประตูและเมื่อเธอเปิดประตูออกไปเธอก็เจอกับชายแก่คนหนึ่งครับชายแก่คนนี้เขาได้ฉีกกระดาษออกมาจากหนังสือหนึ่งหน้าเพื่อให้เอลล่าได้อ่านเนื้อหาด้านในบอกไว้ว่าจงให้เกียรติคนแก่เพราะว่าพวกเขามีอยู่มากและวันหนึ่งเจ้าก็จะเป็นแบบพวกเขายังไม่พอแค่นั้นครับลอล่าก็เหลือบไปเห็นหญิงแก่อีกคนนึงที่กำลังนั่งอยู่ข้างบันไดแถมเธอยังทำตัวน่ากลัวราวกับซอมบี้อีกด้วยไม่หนำซ้ำชุดที่หญิงแก่กำลังใส่มันก็คือชุดแต่งงานของซาน่าเอลล่าเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็รู้ทันทีว่าจะต้องเกิดเรื่องกับน้องสาวของเธอแน่ๆเอลล่าจึงบอกให้ลูกสาวรีบกลับเข้าบ้านไปดูน้องซะแล้วล็อกประตูส่วนแม่จะไปดูน้าซาน่าก่อนว่าเธอปลอดภัยหรือเปล่าในเวลาเดียวกันนั้นคุณตาไอเคอร์ดูเหมือนว่าเขาจะมีอาการแปลกๆเหมือนกับว่ามันกำลังจะมีอะไรบางอย่างมาเข้าสิงเขาตัดมาที่เอลล่าครับในตอนนี้เธอมาถึงที่เรือนหอของน้องสาวแล้วและสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้าเมื่อเธอไปถึงก็คือศพของซาน่ากับมาริดที่นอนตายอยู่บนเตียงพวกเขาโดนฆ่ายังไม่พอ ยังโดนเอาถุงเท้ายัดปากอีกแต่เรื่องน่าตกใจก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าตาแก่โรคจิตกับพรรคพวกก็ยังพากันแอบอยู่ในห้องนี้อีกด้วยเอลล่าเธอรีบตั้งสติและกระโดดหน้าต่างหนีออกมาทันทีเอลล่าไม่รอช้าเธอรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านทันทีถือว่าโชคดีมากเพราะว่าลูคัสกับคิมก็พากันขับรถมาที่นี่พอดีเพื่อความปลอดภัยครับทั้งสามคนจึงรีบพากันเข้าไปในบ้านพอเข้ามาถึงในบ้านได้แล้วเอลล่าก็ถามลูกสาวว่าน้องอยู่ที่ไหนน้องปลอดภัยไหมลอล่าก็ทั้งบ่นทั้งร้องไห้เธอพยายามโทรหาอเล็กแต่อเล็กไม่รับสายเธอเลยเธอเป็นห่วงอเล็กมากอ้าวสรุปแล้วเธอไม่ได้ไปเฝ้าน้องชายเลยนะครับเธอเอาเวลาไปโทรหาผู้ชายซะงั้นนั่นแหละครับโนอาหายตัวไปเรียบร้อยไม่หนำซ้ำคุณตาไอเคอร์ก็หายตัวไปอีกด้วยด้วยความเป็นแม่เอลล่าไม่รอช้าเธอรีบไปหาปืนทันทีเธอจะออกไปด้านนอกเพื่อไปตามหาลูกชายของเธอเองลูคัสก็พยายามห้ามนะครับอย่าออกไปเลยมันอันตรายแต่ห้ามเท่าไหร่ก็ห้ามไม่อยู่ครับด้วยความเป็นห่วงเมียเก่าพี่แกเลยจะตามออกไปด้วยแต่ทว่าเมียใหม่ดันมาห้ามไว้ซะก่อนคิมก็บอกว่าถ้าคุณรักฉันเนี่ยคุณห้ามออกไปนะคุณจะต้องอยู่ที่นี่แต่ลูคัสก็ดึงดันจะออกไปให้ได้ครับลูคัสก็บอกว่าผมสาบานว่าผมจะกลับมาอ้าวการที่ลูคัสพูดแบบนี้คำตอบของมันก็คงจะชัดเจนแล้วครับว่าเขาเลือกเมียเก่าคิมที่เห็นแบบนั้นเธอก็พูดอะไรไม่ออกเลยในส่วนของเอลล่าหลังจากที่เธอออกไปได้แล้วเธอก็เอาปืนไปชี้หน้าพวกคนแก่ทันทีพร้อมกับถามว่าลูกชายของเธออยู่ที่ไหนแต่ทว่าคนแก่เหล่านี้กลับไม่พูดอะไรเลยพวกเขาพากันยืนนิ่งราวกับหุ่นยนต์ในตอนนั้นเองเอลล่าก็เหลือบไปเห็นว่าในกลุ่มคนแก่พวกนี้มันก็มีพ่อของเธอยืนอยู่ด้วยเอลล่าจึงเข้าไปถามพ่อทันทีว่าพ่อกับพวกคนแก่เนี่ยเอาลูกชายเธอไปไว้ที่ไหนโนอาเป็นหลานชายของพ่อนะจะทำอะไรกับเขาแต่ว่าถามไปเท่าไหร่ไอเคอร์ก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมตอบและในเวลาเดียวกันนั่นเองตาแก่โรคจิตหัวหน้าแก๊งมันก็ได้แอบเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วครับมิหนำซ้ำมันยังทำการเรียกคนแก่คนอื่นๆเนี่ยให้ตามมันเข้ามาในบ้านด้วยในฉากนี้เราก็พอจะเดาได้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในตอนนี้มันก็คือสิ่งเหนือธรรมชาติและต้นตอของเรื่องทั้งหมดมันก็มาจากแท่นหินโบราณนั่นเองด้วยความที่ว่าเมืองแห่งนี้ได้ทำการปล่อยปละละเลยคนแก่มากจนเกินไปสังเกตได้จากบ้านพักคนชรานะครับมีคนแก่เกือบร้อยคนเลยทีเดียววิญญาณบรรพบุรุษก็เลยไม่พอใจจึงได้มาทำการสิงสู่คนแก่พวกนี้และออกไล่ล่าฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมเพื่อเป็นการลงโทษนั่นเองก็เป็นการคลายปมปริศนาแล้วนะครับว่าทำไมคนแก่พวกนี้ถึงชอบทำตัวแปลกๆไม่พูดไม่จาทำตัวยังกับซอมบี้ที่แท้พวกเขาก็ถูกผีสิงนั่นเองกลับมาที่หนังกันต่อครับหลังจากที่พวกคนแก่เข้ามาในบ้านได้แล้วคิมเธอก็บอกว่าอย่าทำอะไรฉันเลยอย่างน้อยฉันก็เคยดูแลคนแก่ที่บ้านพักนะฉันดีกับพวกคุณมาโดยตลอดอย่าทำอะไรฉันเลยซึ่งมันก็ได้ผลครับดูเหมือนว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะให้อภัยเธอเพราะว่าอย่างน้อยเธอก็เป็นนางพยาบาลที่เคยดูแลคนแก่จากนั้นคนแก่ก็เปลี่ยนเป้าหมายไปทำร้ายลอล่าทันทีด้วยความหวาดกลัวลอล่าก็กรีดออกมาสุดเสียงและวิ่งหนีทันทีจากเสียงกรีดเมื่อกี้ก็ทำให้เอลล่ากับลูคัสรู้แล้วว่าในบ้านกำลังเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆทั้งสองคนจึงไม่รอช้ารีบกลับเข้าบ้านโดยทันทีหลังจากที่เข้ามาได้แล้วลูคัสก็ถามคิมว่าลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหน แต่คิมกลับตอบมาว่าไปหาเอาเองสิเธอไม่ใช่ลูกสาวฉันนี่อ้าวดูเหมือนว่าเมียใหม่จะงอนซะแล้วนะครับด้วยความเป็นห่วงลูกสาวลูคัสกับเอลล่าจึงออกตามหาทันทีและไม่นานก็เจอครับตาแก่โรคจิตเขากำลังพยายามทำร้ายลอล่าอยู่ในห้องครัวเอลล่าที่เห็นแบบนั้นเธอก็หยิบปืนขึ้นมายิงทันทีแต่ดันโชคร้ายเธอโดนตาแก่ปาลูกเหล็กอัดใส่หัวสลบคาพื้นซะก่อนปืนตกพื้นเลยและจากนั้นการปะทะกันของลูคัสกับตาแก่ก็เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าลูคัสเขาสู้แรงคนแก่ไม่ไหวก็ไม่แปลกครับเพราะว่าพลังในตัวคนแก่ตอนนี้มันคือพลังเหนือธรรมชาติในตอนนี้ลูคัสจนมุมมากแต่โชคดีครับเอลล่าเธอก็ตื่นขึ้นมาเธอรีบใช้ของแข็งฟาดใส่หัวคนแก่ทันทีแต่ทว่ามันไม่ได้ผลตาแก่ยังไม่เป็นอะไรเอลล่าก็เลยฟาดใส่หัวไปอีกรอบนั่นแหละครับคราวนี้สลบคาที่เรียบร้อยพอทุกอย่างสงบลงพ่อแม่และลูกสาวก็โผล่เข้ากอดกันทันทีแต่ทว่าเมียใหม่ก็ดันเดินมาเห็นภาพบาดตาบาดใจซะงั้นสงสัยจบงานนี้จะมีเรื่องแน่นอนแต่ก็เพื่อความไม่ประมาทพวกเขาก็หาอะไรมามัดมือชายแก่เอาไว้เผื่อว่ามันจะตื่นขึ้นมาและก็ใช่จริงๆครับมันตื่นขึ้นมาจริงๆเอลล่าไม่รอช้าเธอรีบวิ่งไปหยิบปืนมาจ่อหน้าชายแก่พร้อมกับถามว่าลูกชายของเธออยู่ที่ไหนชายแก่ก็ถามกลับมาว่าเวลาพวกเธอมองคนแก่เนี่ยพวกเธอเห็นอะไรเห็นคนคนหนึ่งหรือว่าเห็นพวกเราเป็นแค่สัตว์และในตอนนั้นเองครับโนอาก็โผล่มาซะงั้นโนอาก็บอกว่าคุณตาเป็นคนพาเขาไปซ่อนคุณตาบอกว่าหลบอยู่ตรงนี้นะถึงจะปลอดภัยพอพูดจบคุณตาก็ออกไปรวมกับคนอื่นๆอ้าวงั้นก็แสดงว่าคุณตาไอเคอร์เขาไม่ได้โดนสิงเหมือนกับคนอื่นๆนะครับงั้นก็แสดงว่าตอนที่เล่นเปียโนมันก็คืออาการของคนที่กำลังจะโดนผีสิงร่างนั่นเองแต่สาเหตุที่คุณตาสามารถคุมสติเอาไว้ได้นั้นก็คงจะเป็นเพราะว่ารูปครอบครัวที่วางเอาไว้ตรงเปียโนนะครับแสดงว่าในตอนนี้คุณตาไอเคอร์กำลังเล่นละครและพยายามหาทางปกป้องทุกคนอยู่นั่นเองและเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปครับจนเกือบจะเช้าภายนอกบ้านในตอนนี้เต็มไปด้วยคนแก่มากมายส่วนทุกคนที่ยังรอดชีวิตก็พากันแอบอยู่ในบ้านอย่างเงียบๆในตอนนั้นเองในขณะที่เอลล่ากำลังจะไปใช้ห้องน้ำคิมเธอก็ขอตามเข้ามาด้วยในตอนนี้คิมเธอไม่สนใจอะไรแล้วพลังแห่งความหึงหวงมันครอบงำเธอคิมเธอตัดสินใจใช้ไฟฉายฟาดใส่หัวเอลล่าจนสลบและจากนั้นก็ลากตัวเธอออกไปนอกบ้านเพื่อให้คนแก่มาฆ่าเธอซะและก็ไม่นานครับเอลล่าก็ได้สติและตื่นขึ้นมาคุณพ่อที่อยู่ด้านนอกเขาก็พยายามจะช่วยลูกสาวโดยการให้สัญญาณบอกว่าอย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวพวกมันจะได้ยินแต่ก็นั่นแหละครับไม่ทันแล้วพวกคนแก่คนอื่นๆเนี่ยกำลังมุ่งตรงเข้ามาหาเธอเอลล่าเธอรีบเคาะประตูขอความช่วยเหลือทันทีจากเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ทำให้คนอื่นๆในบ้านรู้แล้วว่าตอนนี้เอลล่าอยู่ด้านนอกลูคัสเขาจึงพยายามจะเปิดประตูออกไปช่วยทันทีแต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกครับเพราะว่าคนแก่ด้านนอกมันพากันดันประตูเอาไว้อยู่ลอล่าก็ไม่อยู่เฉยครับเธอไปเอาถังดับเพลิงมาช่วยฉีดไล่คนแก่ที่ประตูอีกด้วยแต่มันก็ไม่ง่ายเลยครับในตอนนี้ลูคัสเขาต้องมาสู้ทั้งแรงคนแก่แถมเขายังถูกคนแก่รุมแทงที่ขาอีกด้วยในส่วนของคิมเธอกลัวความผิดครับเธอก็เลยตัดสินใจขึ้นไปบนบ้านกระโดดหน้าต่างลงมาฆ่าตัวตายซะงั้นและจากการตายของคิมเมื่อกี้มันก็ทำให้คนแก่หันไปสนใจศพของเธอแทนทุกคนก็เลยใช้โอกาสนี้พากันวิ่งหนีเข้าไปในบ้านพร้อมกับล็อกประตูซะเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ลูคัสตายเลยนะครับเพราะว่าตอนที่เขาพยายามจะเปิดประตูเขาโดนคนแก่แทงไปหลายแผลมากเขาก็เลยทนพิษบาดแผลไม่ไหว และก็ตายในที่สุดในตอนนี้พวกเขาเหลือรอดชีวิตกันแค่สามคนเท่านั้นแม่ลูกสาวและลูกชายในตอนนี้พวกเขาไม่มีทางจะหนีแล้วแถมพวกคนแก่ด้านนอกก็กำลังจะเอาน้ำมันมาราดและจุดไฟเผาบ้านหลังนี้และในตอนนั้นเองลอล่าก็นึกอะไรขึ้นมาได้คุณตาเคยบอกเธอว่าที่บ้านของเรามันมีอุโมงค์ใต้ดินที่เชื่อมไปยังบ้านสวนอยู่พวกเราสามารถใช้ทางนั้นหนีได้พอพูดจบทุกคนก็ช่วยกันหาประตูทางเข้าอุโมงค์และไม่นานก็เจอครับสามแม่ลูกไม่รอช้ารีบพากันคลานหนีเข้าอุโมงค์ทันทีแต่น่าเสียดายครับในการหนีครั้งนี้เอลล่าเธอไม่สามารถหนีรอดตามลูกๆออกมาได้พวกคนแก่ที่ตามเข้าอุโมงค์มาลากเธอไปฆ่าเรียบร้อยไม่นานครับสองพี่น้องก็พากันหนีจนมาถึงอีกฝั่งของอุโมงค์ได้สำเร็จจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองคนเสียใจมากพวกเขาเสียทั้งพ่อและแม่ไปพร้อมกันเลยและในตอนนั้นเองโทรศัพท์ของเอลล่าก็มีข้อความส่งเข้ามาครับและคนที่ส่งมาก็คืออเล็กนั่นเองอเล็กยังไม่ตายลอล่าไม่รอช้ารีบโทรหาอเล็กทันทีอเล็กก็บอกว่าเขาจะรอที่ทะเลนะต้องรีบมาเดี๋ยวนี้เลยเขาจะพาขี่เรือหนีแต่ทว่าก็ยังไปไม่ถึงไหนครับตาแก่โรคจิตก็ได้มาดักรอเล่นงานอยู่หน้าประตูซะงั้นด้วยความเป็นเด็กลอล่าเธอก็คิดว่ายังไงเธอก็ไม่มีทางรอดเธอจึงหลับตาลงและนึกถึงครอบครัวของเธอนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขพร้อมทั้งร้องเพลงประจำครอบครัวของเธอขึ้นมาตาแก่โรคจิตเมื่อได้ยินเธอร้องเพลงเขาก็หยุดชะงักไปพักหนึ่งราวกับว่าวิญญาณบรรพบุรุษรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในหัวของเธอว่าเธอกำลังนึกถึงครอบครัวและในตอนนั้นเองครับคุณตาไอเคอร์เขาก็โผล่มาคุณตาไม่รอช้าเอาปืนจ่อขมับตาแก่โรคจิตทันทีและก็ทำการลั่นไกเรียบร้อยพอเหตุการณ์สงบลงตากับหลานก็โผล่เข้ากอดกันคุณตาก็บอกว่าตาจะไม่มีวันทำร้ายหลานแน่นอนหลังจากนั้นทั้งสามคนก็รีบพากันวิ่งหนีไปที่ทะเลเพื่อรอให้อเล็กขับเรือมารับและก็สำเร็จครับทั้งสามคนสามารถหนีรอดและขึ้นเรือไปจนได้พวกเขารอดตายแล้วหลังจากที่แล่นเรือออกไปพวกเขาก็หันหลังกลับมามองแต่สิ่งที่พวกเขาเจอนั้นมันก็มีแค่คนแก่เท่านั้นแต่แล้วพอเวลาผ่านพ้นไปมันก็กลับมาอีหลอบเดิมครับคุณตาไอเคอร์เขาก็ถูกหลานทิ้งให้อยู่คนเดียวอีกแล้วไม่มีใครมาเยี่ยมเขาเลยเขาต้องทนอยู่ในบ้านพักคนชรานานหลายปีและด้วยความโดดเดี่ยวเดียวดายนี่เองครับมันก็ทำให้คุณตาไอเคอร์ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปแล้วเขาถูกวิญญาณบรรพบุรุษสิงเรียบร้อยและเหยื่อรายแรกที่เขาฆ่าก็คือนางพยาบาลที่เข้ามาดูแลเขานั่นเองและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคนแก่กันตายหนังปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ